มาปลูกอ้อยยามมื้อแลง ยามเว็นเขาเจ้าไปเฮ็ดงานทางอื่น เขาเจ้าหัวแต่สิได้มาปลูก หัวแต่สิมาปลูกยามมื้อแลง ปลูกอ้อย เขาเจ้าเลือกเอาเด้ เหลือตั้งแต่อันมันบ่งาม เลือกเอาลำงามมาปลูก คัดเอานั่นละ ปลูกพันธุ์ ปลูกคัด เวลาเฮาเอามาปลูก เฮาก็คัดเอาละ อ้อย ต้องปลูกแตงโมไปนำ ปลูกแตงโมไปด้วย ปลูกทั้งอ้อย ปลูกทั้งแตงโม หลายๆ อย่างใส่กัน ผลพลอยได้ บรรยากาศยามมื้อแลงอยู่โคกหนองนา ทางโคกหนองนาดินี่ โคกหนองนา แม่ปูดองก็อยู่ตรงนี้แหละ ปลูกอ้อยทุกมื้อนี่สำบายกว่าเก่าอยู่ดอก แล้วก็ได้แบกอ้อยว่าซั่นจนว่าเมื่อย แบกแล้วบ่แล้ว สับอีก สับอีกมาเคลียร์ถมอีก ทุกมื้อนี่สำบาย เทื่อเดียวโลด ทั้งปลูกทั้งใส่ปุ๋ยไปพร้อม ทั้งถมไปพร้อมโลด เกิดดีพร้อมเด้นี่ เอารถปลูกก็ดีคักเด้ อ้อยก็เกิดดีพร้อม เขาเจ้าเอิ้นอ้อยตุลา ได้ปลูกเร็วอยู่ปีนี้ ได้ปลูกใส่ตุลาอยู่ ทุกปีบ่ได้ใส่ตุลาเด้ ฝนมันดี ปีนี้หม่องนี้มันทางโน้นนะ ได้ใส่ปลูกใส่ตุลา แล้วมันมาเกิดก็บ่ได้ปลูกใส่ตุลา ยามแลงๆ อากาศเย็นๆ ปลูกอ้อยยามเย็นๆ นะ <coughs> เสียบสองคน ด้วย อันนี้ถอย อวย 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 เดี๋ยวนี้มันค่ำเร็วพุ่น ไปทางโคกหนองนา ทุกมื้อนี้ค่ำเร็วค่ำนั่น แต่ว่าเขาเจ้าก็สิแล้วอยู่ดอกติ ค่ำก็ได้ ปลูกซอยกัน มันอยู่โน่น ปลูกแล้วง่ายอยู่ดอก ดินมันก็พอดีพอดี ปลูกอ้อยยามเย็น ปลูกยามแลง ปลูกอ้อยได้กินฮอดแตงโมพุ้นแหล้ว ปลูกฮอดแตงโมใส่นำ <coughs> หาลางเจ้าเขาเจ้าใส่ฟักทอง งามกว่าอ้อยพุ้นแหล้ว ฟักทองมันได้กิน นี่นำ ก็งามดี เจ้าปลูกไว้หัวร่องนำ จักหน่อยก็ได้เกี่ยวข้าว ข้าวสิเกี่ยวมือ สิเกี่ยวรถละข้าวเจ้า
รถ
เยอะหลายอยู่พี่บ่
อยู่มาเยอะ
โอ้ นี่มีหมู่อยู่ว่าติ เกี่ยวมื้อใดล่ะ
จัก เบิ่งมันจะต่อกัน
อ๋อ ถ่ายไปจะเต่าซะก่อน
เพื่อมันว่างมื้อใดจังบ่เสียเวลารถเขา
เกี่ยวมื้อเดียวกัน แม่นอยู่นั่นแหล้ว มาทางเดียวกัน
มาอยู่แล้วก็
ปลูกอ้อยยามมื้อแลง ทุกมื้อนี้ค่ำแล้ว โอ้ย มาเฮ็ดเวียกทันพอข้าวค่ำแล้ว มาเขาเจ้าก็สิปลูกแล้ว แต่เขาเจ้ามีไฟอยู่ ขอบคุณที่ชมคลิป